สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ รถไถรถแทรกเตอร์ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามช่องทาง Facebook YouTube TikTok ทุกท่านนะคะ วันนี้ทางอู่คุณพ่อสุรชาติได้มีการจัดส่งรถ เจ็ดเจ็ด ที หนึ่ง ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นรถเช็คตามสภาพนะคะเช็คระบบไฟระบบสีใช่ค่ะ
อ่าเป็นรถเป็นรถตามสภาพ
ระบบไฟระบบสี ไม่มีชุดใบมีดให้นะคะ แต่มีหางจุดให้
อ่าคันนี้เป็น เจ็ดเจ็ดทีหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดทีหนึ่ง
ขายตามสภาพ
ค่ะใช่ค่ะ
ทำระบบไฟระบบสี
ให้พร้อมค่ะ
อ่าไม่มีใบมีด
ไม่มีใบมีดแต่มีชุดหางเจ็ดให้ค่ะ
โอเคนะน้องแป้งเนาะคันนี้ไม่มีชุดใบมีดมีแต่หางเจ็ด
ใช่ ใช่
คันนี้ขายราคาอยู่ที่
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทค่ะ
โอเคครับคันนี้ส่งอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับราคาขายอยู่ที่
ลพบุรีค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท โอเคเนาะน้องแป้งเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าท่านใดอยากจะได้รถไว้ใช้มีราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งแสนกว่าบาทสองแสนกว่าบาทสามแสนกว่าบาทสี่แสนกว่าบาทค่ะ
โอเค
สนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ค่ะ
อืมถ้า นั่นหมายความว่าถ้าอยากจะได้ไว้ใช้ก็สั่งจองได้
ใช่
โทรมาติดต่อได้
ใช่
โทรมาติดต่อสอบถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้นะน้องแป้งเนาะ
ใช่ค่ะ
มีราคาแสนกว่าบาท
สอบถาม หนึ่งแสนกว่าบาทสองแสนกว่าบาทสามแสนกว่าบาทสี่แสนกว่าบาทค่ะ
สองแสนกว่าบาท อ๋อถ้า ถ้าอยากจะเป็นรถเช็คก็ต้องสั่งจองประมาณ สามสี่ เดือน
ใช่ค่ะ
ราคาก็ อยู่ที่ ลูกค้าพอใจเนาะ
ใช่ค่ะ สามารถเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ
อ่าเบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ค่ะ
อืมเบอร์โทรก็ตามที่เลยนะน้องแป้งเนาะ
ใช่ค่ะ
ท่านใดอยากจะได้รถไปใช้ก็ทักมานะครับศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตามสภาพน้องแป้ง
ใช่ค่ะรถตามสบาย
รถเช็ค อ่ามีทุกอย่างให้เลือก
ใช่ค่ะ
นะครับอยู่ที่อยู่ที่
คันนี้จัดส่ง
อ่าคันที่จะส่งลบอำเภอเมือง
อำเภอ อำเภอเมืองลพบุรีค่ะ
ลพบุรี อยู่ที่ อู่อยู่ที่ไหนอู่ที่ไหนอำเภอ
โออยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อยู่ที่อำเภอสูงจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ